สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราจะมาโชว์ บล็อกทั้งหมดในเกม Minecraft นะครับ Minecraft นะครับ
เด็ก
อันนี้ผมเล่นนะครับก็คือเกมแบบบล็อกบล็อกนะครับ มันต่อบล็อกได้นะครับ ไป มีสองมิติเลยก็คือมิติ Nether กับ มิติ End นะครับ
หลังจากเล่นเกม Minecraft นะครับ เราก็หาซื้อ
บล็อก Minecraft
หน้าตาจะเป็นแบบนี้
ใช่
นี่นะครับ เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จะมีแบบหลายแบบเลยให้เด็กๆได้ต่อกันนะครับ
ใช่ครับ อันนี้คือประตู End นะครับซึ่งอันนี้คือประตู End มันคือทางที่ไปหามังกร
อ๋อ
Ender
แล้วอีกอันหนึ่งนะอันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้
ประตู Nether ครับ Nether เขาบอกว่าเป็นนรกนะครับ
ประตูไปนรกเหรอ
ประตูนรก
อ่ะ อันนี้รูปนะครับ เดี๋ยวดูของจริงครับ แต่แน่
แต่แด
ก็ดีเลยนะ เหมือนเลยนะบล็อกนี้คืออะไรครับนายบอกเพื่อนๆหน่อย
Obsidian นะครับ obsidian ที่ทำประตู Nether ได้ครับ อย่างที่
บล็อกตัวนี้เนี่ย ถ้าเราเขย่ามันจะเป็นแม่เหล็กนะ
แม่เหล็กทั้งหมดเป็นแม่เหล็กหมดเลยครับเห็นไหมครับ
แม่เหล็กเป็น
ถึงมันจะต่อได้แบบนี้
เนี่ยครับ มันเป็นแม่เหล็กทั้ง4ด้านเลย 5 ด้าน 6 ด้านเลย
แบบนี้นะครับ นี่คือประตู Nether ครับ แต่ถ้าจุดไฟแล้วมันก็จะ เกิดแบบนี้ จู มันก็จะมาเลย
เรามาดูตัวต่อไปครับ นี่คืออะไรครับอาจารย์ บล็อกอะไร
ลาวาครับ อันนี้คือลาวาครับ อันนี้ครับ
เป็นลาวา
นี่คือลาวาไม่สมจริงนะครับ เห็นไหมครับ แตกต่างกันเลย ต่อมาถ้าคุณมีอันนี้แล้วรวยมากเลยครับ นั่นก็คือบล็อกเพชรครับ
มีเพชร เพชรต้องคู่กับ
เพชรต้องคือของอะไรครับ เดาให้เดาในอีก3 2 1ได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมครับ ทองนะครับ แต่นี้เป็นแร่ทอง ต้องเป็น ทองบล็อกทอง อันนี้แร่ทองนี้ทอง
อ๋อ
จากนั้นก็มีอันนี้ด้วยครับแร่เพชร มีบล็อกเพชรก็ต้องมีแร่เพชรครับต่อไปนะครับ
มาถึงตัวนี้ครับ
ร้อนมากเลยนะครับบล็อกแมกมาครับ
อีกทีครับ บล็อกอะไรครับชัด
บล็อกแมกมานะครับ มันจะมีลาวาผสมกับหินนะครับ
ๆอันนี้บล็อกแมกมานะครับ มาถึงตัวนี้เนี่ย เด็กๆหลายคนน่าจะชื่นชอบนะครับ โดยเฉพาะน้องนายใช่ไหม
เพราะว่ามันดีครับ TNT มันคือระเบิดบูมบูมบูม
อันนี้คือบล็อก TNT บล็อกระเบิด
ใช่ครับอุ้ยทำไงดีบูมป้องกันนะครับ
อ๋อ
TNT เนี่ยครับระเบิดเพชรได้บิชแต่ว่ามันระเบิด obsidian ไม่ได้ครับ obsidian แข็งแกร่งกว่าเพชรอันนี้ผมไม่รู้จักครับใครรู้จักก็คอมเมนต์มาได้นะครับไม่รู้แบบนี้ครับ
อ๋อ
แล้วมันยังไม่ได้หมดแค่นี้นะครับ มันยังมีอีกอันหนึ่งครับอ่ะในนี้นะครับ
โอ้โห
ตาแดแด ตาแดแด อันนี้ก็จะเป็น stone นะครับ มาต่อกันนะครับบล็อกน้ำนะครับ
อ๋อ
ใครรู้มั่งเอ่ยนะครับว่าน้ำกับลาวาผสมกันกลายเป็นอะไรรู้ไหม
กลายเป็นละอองน้ำอ่ะ
ไม่ใช่ครับเฉลยนะครับน้ำกับลาวาผสมกันกลายเป็น obsidian ครับ คือต้องไปหาบ่อลาวาใหญ่ๆก่อนนะครับจากนั้นก็เทน้ำมันจะกลายเป็น
อืม
obsidian ครับ
อ๋อ
แต่ถ้าสมมติว่าเป็นน้ำผสมลาวานี่มีแอ่งน้ำนะครับเราเทลาวาลงไปมันก็จะกลายเป็นเจ้านี่ครับ stone ครับ
ต่อไปครับ น้ำเสร็จแล้วก็ต้องมี
ไม้ครับ
ไม้ยังไงดูบล็อกไม้ครับ
ตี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 
บล็อกไม้เป็นแบบนี้
ต่อไปมีไม้ก็ต้องมีอะไรครับ
แต่
สีเขียวสีเขียวเขียวดีเด็ดเด็ด
นี่มันดินกับหญ้าป่ะ
ดินกับหญ้าครับ
ดินกับหญ้า
อันนี้นะครับเห็นไหมครับยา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  ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ แต่ว่าสุดท้ายนะครับเดาว่าเป็นอะไร5 4 3 2 1 0เฉลยแล้วนะครับ อิฐบล็อกอิฐแล้วนะครับบล็อกอิฐ
โอ้ มีบล็อกอิฐด้วยไหนลองต่อที่เป็นบ่อน้ำให้ดูหน่อย
บ่อน้ำ
นะ นี่คือวิธีการสาธิตนะครับ
สร้างบ่อน้ำ
ดังนั้นเรามีหลายบล็อกหลายรูปแบบก็สามารถสร้างบ้านสร้างจิตตามจินตนาการเราได้
ได้ครับ โอเคนะครับสรุปแล้วก็จบแล้วนะครับ แล้ววันนี้เราก็มารีวิวบล็อกนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
เดี๋ยวเข้าไปดูในเทปก่อนเลยนะ
บาย